สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี สวนดาบหน้า ดาบหน้าผ้าเห็ดผ้าทำ มื้อนี้ก็คือเก่าล่ะพี่น้องดาบหน้าก็จะพามาหัวมาสวนคือเก่า มื้อนี้ก็วันที่สามมิถุนายนเนาะพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันวิสาขบูชาพอดีเนาะ อ่าช่วงนี้ก็เข้า ต้นฤดูฝนพี่น้อง พี่น้องเกษตรกรเฮาก็ พยายามดูแล ต้นทุเรียนเจ้าของนะครับเนาะช่วงฤดูฝนนี่ มักจะมีแมงลงแล้วก็ มักจะเป็น เชื้อราทั้งแน่เนาะครับพี่น้องเนาะ ของดาบนาคือกันพี่น้องมีอยู่ต้นหนึ่ง อาการป่วยของเขาเนี่ย ดาบนาจะพามาเบิ่งครับ ต้นเขาใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเขาจะเห็นไว้เนาะพี่น้องเนาะ ใบเขาสิกันๆพี่น้อง ดาบนาก็บ่มั่นใจคือกันว่า เขาติดเชื้อราในดินหรือว่าดินดาบนาเป็นกรด เขาจะ ซอแววออกมาทางใบพี่น้อง ใบเขาจะกันก้านมองๆไหมพี่น้อง ใบเขากันก้านครับ ใบเขาบ่สดชื่น บ่เขียวบ่มันบ่ว้าวเนาะพี่น้อง อ่าดาบนาวิเคราะห์แล้วว่าน่าจะกินปุ๋ยบ่ได้หรือว่าอาจจะติดเชื้อราในในดิน อ่ามื้อนี้ดาบนาจะพามาแก้ไขปัญหาเบื้องต้นพี่น้องก่อนที่มันจะเป็นหนัก แก้ไขแบบใดเฮ็ดจังได ตามมาเลยครับดาบนาจะพามาเบิ่งเบิ่งใบเขาแล้วก็เปรียบเทียบใส่กันเนาะครับเนาะ ว่าใบที่เขากินอาหารได้ดีนะมันเป็นใบแบบใดใบเขาก็เริ่มจะป่วยนะมันเป็นแบบใด เอ่อ เฮาอย่านิ่งนอนใจพี่น้องแต่เฮามาเบิ่งสวนเลาะนี่มันเช้าทุกมื้อเนี่ย สังเกตเบิ่งใบทุเรียนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอาการใบเขาเนี่ย สดชื่นดีบ่เขาหมองบ่เขาเป็นโรคบ่เนาะพี่น้องเนาะเฮาต้องเบิ่งครับกะซั่นคันเฮาปล่อยไว้ มันสิเสียหายต่อ ต้นทุเรียนเฮาพี่น้องมามาเบิ่งพี่น้อง ครับเพื่อนๆนี่ครับ ถ้าบางคนก็เบิ่งเบิ่งแล้วว่านี่เขาก็สิสดชื่นดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะเขาก็สิเขียวนั่นอยู่ ยอดเขาก็เริ่มเดินมาแบบนี้ครับพี่น้องนี่นี่ แต่ว่าเบิ่งใบเขาแล้วเนี่ยมัน มันเป็นหมองๆมันเป็นเศร้าๆอยู่หน่อยนึงเหมือนคนเฮาเหงาเนี่ยแหละพี่น้องเหมือนไก่เหงาเนี่ยแหละครับ อาการเขาคือสิแบบนี้ก็สิกินอาหารบ่ได้แน่ อ่าใบเขาสิบ่สดชื่นมันสิเป็นหมองๆครับเบิ่งเด้อครับเบิ่งลำต้นนะครับพี่น้อง เบิ่งลำต้นนะอาการเขาจะจะบ่ค่อยสู้ดีพี่น้องจะเหงาๆแน่เนาะ อันนี้แสดงว่าเพิ่นกินอาหารบ่ได้ อาจสิเป็นกรดนะครับเนาะดินดาบนาก็บ่ได้ตรวจ เครื่องวัดของดาบนานี่ของผมเนี่ย อ่าหมู่ยืมไปละพี่น้องก็เลยบ่ได้ตรวจเบิ่งมื้อนี้มาตรวจแปลงแต่เช้า ก็เห็นว่าอาการเขานี่บ่สู้ดี ดาบหน้าก็เลยสิพาพี่น้องมาแก้ไขในเบื้องต้นนะพี่น้องเนาะ เขาจะเป็นจังไดแบบใดจะแก้ไขแบบใดเดี๋ยวดาบหน้าสิพาเฮ็ดเนาะครับเนาะ ไปเบื้องต้นนั่นพี่น้อง ไปเบื้องต้นนั่นเขาจะกินอาหารได้ดี เขาจะลักษณะใบเขาจะเป็นแบบไหนเนาะ เขาจะมั่นแบบใดดาบหน้าจะพาเบิ่งครับ มันจะแตกต่างกันจาก จากต้นนั้นนะครับพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อครับ ความเขียวความสดชื่นของเขาจะดีกว่ากันครับเพื่อนๆ แสดงว่าเนี่ยสุขภาพของเขาดีครับ ความมั่นว่าวของเขาใบเขาหนาใบเขาบ่หมองใบบ่เศร้า อ่าแสดงว่าเขานี่กินอาหารได้ดีสุขภาพดีแข็งแรงครับบ่บ่บ่เจ็บป่วยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามันก็คือคนเฮานี่แหละครับคนไหนดีคนไหนบ่ดีเนาะคนใดป่วยคนใดบ่ป่วยจังซี่แหละครับพี่น้อง อ่าอย่างทุกต้นนี่นับหน้าตรวจมึงมาแล้วมีอยู่ต้นเดียวที่ใบเขาออกจากเศร้าๆหมองๆแน่ ถ้าคนบ่สังเกตอีหลีน่ะจะรู้จะบ่รู้ครับ เฮาก็พยายามสังเกต ให้ ให้ดีเนาะครับพี่น้องเนาะใบเขาจะอยากเศร้าๆแน่เหมือนเหมือนเหมือนเขา เหมือนเขาตอนสิบโมงนะครับเขาจะเขาจะนอนนั่นแหละครับ ตื่นยามมื้อเช้ามาประมาณ สองโมงนี่คันคันเขายังบ่ทันตื่นอยู่แสดงว่าเขายังหมองๆอยู่นี่แสดงว่าเขานี่ เริ่มจะกินอาหารบ่ได้หรือว่าเริ่มจะป่วยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เกิดจากสองสาเหตุละพี่น้องหนึ่ง ติดเชื้อราในดิน สอง ดินเป็นกรด ดินบ่สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาได้เนาะครับพี่น้องให้เขากินอาหารบ่ได้ เฮ็ดให้เขาเหงาเหงาเหงาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ ดาบน่าจะพามาแก้ไขเบื้องต้นโดยวิธีการ อ่าฆ่าเชื้อราเรียดดินไว้น้ำ ฆ่าเชื้อราในดินไว้น้ำแล้วก็ อ่า ปลดปล่อยธาตุอาหาร ในดินให้เขาปลดปล่อยธาตุขึ้นมาให้ให้หากทุเรียนเขาสามารถนำ นำสารอาหารจากดินไปใส่ได้เนาะครับเนาะ โดยวิธีใดพี่น้อง โดยวิธีนี้ครับ ดาบหน้าก็ซื้อไว้ เป็นยาสามัญประจำสวนครับ ราคาเขาก็พอสมควรแน่ครับ แต่ว่าก็ ถือว่าใช้ได้ดีครับเพราะว่าดาบหน้าใส่อยู่ประจำคันต้นใดมีปัญหาเกี่ยวกับการ ดูดอาหารบ่ได้กินอาหารบ่ได้ดาบหน้าสิใส่ของเขาครับนี่ ผมสิใส่ซูเปอร์เคียของเขาเด้อพี่น้อง ดาบหน้าก็บ่ได้ขายของให้เพิ่นเนาะแต่ว่าดาบหน้าใส่ประจำ อ่าพี่น้องผู้ใดที่เคยเห็นคลิปดาบหน้าที่ลงดาบหน้าที่พยายามใส่นี่ตลอดครับ กระทั่งตั้งแต่ปลูกที่แรก ให้เขาปลดปล่อยธาตุอาหารเนาะครับเนาะแล้วก็ฆ่าเชื้อราได้ยิน ใส่แบบใดเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ อ่าสิบซีซีต่อน้ำบัวหนึ่งนี่แหละครับ ปลดในทั่ว ในทั่วโคตรเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ห้าสิบซีซีนี่ เป็นยาสามัญประจำบ้าน จะประจำสวนเลยแหละครับพี่น้อง ไอ้ตัวนี้ก็จะขาไฟท็อปเทอร่าน้ำแน่ครับละลายน้ำแล้วก็เอาท่าน้ำตัวใดที่มันเป็นไฟท็อปเทอร่าเนาะไฟท็อปกินต้นนี่ดาบหน้าก็จะใส่ใส่ตัวนี้ เป็นประจำครับ หนึ่งเขาสามารถจะฆ่าเชื้อราในดินได้สอง เขาสามารถสิปลดปล่อยธาตุอาหารจากดินเฮ็ดให้รากทุเรียนเฮา อ่าสามารถดูดอาหารไปใช้นำไปใส่ได้เนาะครับพี่น้องเนาะ อ่าสิเป็นจังไดนั่น ดาบหน้าสีผ้าเฮ็ดตัวนี้เบิ่งแล้วแล้วก็น้ำดาบหน้าสิ สิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ว่าผลการรักษาของเขาแล้วเนี่ยมันจะ เขาจะแตกยอดดีเขาจะ สดชื่นขึ้นบ่เนาะครับเนาะ ก็สามมื้อดาบหน้าก็สิเฮ็ดเที่ยนึงเนาะครับเนาะ ให้เฮ็ดสามรอบพอดีพอดี ไปเดี๋ยวดาบหน้าสิพาเฮ็ดเนาะครับเนาะ อันนี้นั่นมันเป็นสาร สกัดจากธรรมชาตินะพี่น้อง มันเป็นสารเคมีเราสามารถเอามือลงคนได้ เรียบร้อยพี่น้อง อีกสามมือก็มาพอกันอีกที่หนึ่งครับมาเฮ็ดคลิปอีกแบบนี้ที่หนึ่งนะครับเนาะ ดาบหน้าจะเฮ็ดปกติแหละก็สิเฮ็ดสามเที่ย แต่ว่าก็เบิ่งอาการแล้วกันเขาดีขึ้นก็สิเฮ็ดสองเที่ยเนาะครับพี่น้องเนาะ เพื่อประหยัดการใช้จ่ายของเฮา เพราะราคาคนก็แพงแน่อยู่ครับแต่ว่าก็ใช้ดีของเพิ่นครับ สำหรับเกษตรกร คือยังดาบหน้านี่ลดต้นทุนเนาะครับเนาะ พี่น้อง แบบใดที่จะลดต้นทุนได้เนี่ย ก็ลดไปนะครับ เอ่อเพราะว่าการใส่เฮ็ดสวนทุเรียนเนี่ย ต้องใส่ทุนหลายพี่น้องแต่ว่าดาบหน้านี่ก็ พยายามจะเฮ็ดให้พี่น้องเห็นว่าการทำสวนทุเรียนนี่ เอ่อเฮ็ดประหยัดต้นทุนได้ครับ ตั้งแต่เริ่มต้นปลูกมานี่ ดาบหน้าก็ซื้อต้นละสามสิบบาทมาจากจันทบุรีเนี่ยครับ ก็มาใส่ฮอร์โมนของคู่โลด ใส่จุลธาตุอาหารพืชเนาะครับเนาะ ฉีดเขาเนี่ย ราคามันถูกกว่าแล้วก็ต้นทุนเนาะครับพี่น้องเนาะ ปุ๋ยเฮานี่ก็ใส่ปุ๋ยธรรมชาติแน่ ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายแน่เนาะครับพี่น้องเนาะปุ๋ยขี้ไก่แน่ การลดต้นทุนของเฮานี่ก็ ก็ลดหลายๆพี่น้อง แล้วก็การประสบความสำเร็จ ก็ถือว่าอยู่ได้อยู่ระดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องใส่ของแพง จะเป็นอย่างไรนั่น มาติดตามเนาะครับเนาะตัวนี้พี่น้อง อาการเขาบ่สู้ดี ดาบหน้าก็เลยจะมาปลดปล่อยธาตุอาหารจากดิน แล้วก็ พร้อมนั่นก็ฆ่าเชื้อราไปนำ ก็อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมตรวจเบิ่งยามแปลงยามมื้อเช้าว่า พยายามเบิ่งใบของเขาเนี่ย ถ้าเขามองๆแล้วน่ะแสดงว่าเขาบ่สามารถที่กินอาหารได้ หรือว่าเขาสิเป็นเขาสิป่วยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนมือใหม่เฮาก็พยายามศึกษาเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ถึงเขาจะต้นใหญ่ก็จริงครับแต่ว่าคันเขากินอาหารบ่ได้ เขาก็สามารถป่วยได้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องจบไปกับหม่องนี้ละอย่าลืม ติดตามกับดาบหน้าได้พี่น้องเด้อ ว่าสิดีขึ้นบ่ ก็ขอบอกขอบใจ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับส้มดาบหน้า ให้กำลังใจดาบหน้าเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะ บางเทียก็บ่เข้าใจก็เปิดเบิ่งได้หลายเทียเด้อพี่น้องเด้อเพราะดาบหน้าเนี่ยคนบอกเร็วนะครับพี่น้อง เป็นคนผู้ไทยแต่ว่าเว้าลาวเนี่ยก็ มันอยากฟังบ่ค่อยชัดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ